โจรจ๋าวมาแล้ว จะปล้นได้หมดบ้านเลย โอ้ยก็ไม่ได้จังงั้นน่ะ มีใครอยู่ไหมเปิดประตูหน่อยค่ะ เปิดประตูให้หน่อยค่ะ
ใครคะ ใครมาคะ
แม่เองอยู่ เปิดประตูให้แม่หน่อย
ทำไมเสียงคุณแม่แปลกๆคะเนี่ย แล้วทำไมคุณแม่ไม่เปิดประตูล่ะคะ
แม่เปิดไม่ได้อยู่ เปิดประตูให้แม่แล้ว
ไม่ได้การแล้วเสียงมันแปลกๆ โทรเช็คคุณแม่สักหน่อยดีกว่า
ฮัลโหลเฟอร์บี้
คุณแม่คะ มีใครไม่รู้มาบ้านเขาอ้างว่าเป็นคุณแม่ค่ะ
ทำอะไรลูก อย่าไปรับ อย่าไปรับไม่ได้ไม่ได้
เฟอร์บี้ก็ว่ามันแปลกๆ
กดกดเลย กดปิดเลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่แม่คนนั้นน่ะ
หน่อยแน่นางโจร รับทราบค่ะคุณแม่ ฉันไม่หลงกลเธอหรอกอย่าโชคดีนะเนี่ยที่มีประตูซีไฮเทค สามารถดูกล้องได้แบบเรียลไทม์ จะล็อกหรือว่าปลดล็อกผ่านแอปก็ได้ พวกโจรเนี่ยไม่ได้แอมเฟอร์บี้หรอกค่ะ
โอ้โห เฟอร์บี้ลูกแม่เนี่ยเก่งมากที่สุดเลยบอกว่าประตูเนี้ยเฟอร์บี้เขาควบคุมการติดตั้งเองเลยนะทุกคนก็ดูดิตั้งแต่วันที่พี่ช่างมาติดประตูอะเฟอร์บี้ชีก็เฝ้าไม่ห่างเลยค่ะ
จะ เนี่ย
ที่สำคัญนะทีมซีไฮเทคเนี่ยก็มาดูแลการติดตั้งแถมยังสอนวิธีใช้งานด้วย
เขา แล้วประตูเขาก็สามารถปลดล็อกได้หลายฟังก์ชันมาก
ทั้งสแกนนิ้ว สแกนใบหน้าหรือว่าจะปลดล็อกผ่านคีย์การ์ดก็ได้
หรือว่า เนี่ยแล้วเก๋มากสแกนเส้นเลือดที่ฝ่ามือได้ด้วย
แล้วที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นฟังก์ชันวิดีโอคอลนี่แหละค่ะซึ่งอันเนี้ยเราสามารถดูผ่านมือถือได้เลยว่าใครมา
ซึ่ง เดี๋ยวแล้วพอเห็นเป็นโจรแบบนี้ไม่เปิดประตูให้แน่นอน